ผมไม่ตายอ่ะ เฮ้ยตัวชั้นล่างอะไรไม่ตายสอมลองดู
ช่วยด้วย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  ไอ้เหี้ยกล้วยหอมจอมซน
ผมยังไม่มีอาวุธเลยอะ
ไหนมันหายไปไหนแล้ว
ได้แต่จำได้มันได้ของดีไหมอ่ะตัวนั้นอะ
ได้ไหมล่ะ
นี่เต็มหน้า
โอ้ตัวเม็ดโดนทุกเม็ดโดนทุกเม็ดของแกของแก
อีเต็มหน้า
โอ้โหเราพอไปสามตัวเพชรเราพอไปสามตัว
นี่ไง ได้ปืนได้ปืนเห็นไหม
สองที อ่ะต่อเลย
ไม่ยิงผมวะ โอ้เยอะเกิน May the Force be with you ไปดีกว่า
ไม่เอาไม่ไม่ไม่อู้แตกแตกแตก โอ้เลือดอะไม่มีอะ ฝากพี่ก่อน
ไปฟาร์มดีกว่า
เดี๋ยวมานะ
ช่างมันเถอะ
ผมไม่มี
อุ้ยใครใช้พลังอ่ะสุดยอด
ปัด
ทำไมปาเต้ไม่ใช่พลังแถวนี้
ไอ้ ปาเต้เขาไม่มีฟอร์ตีวิตอยู่ไง
โอ้ยใครมันเอาไฟฟ้ายิงวะ
จะตายแล้วไอ้ที่กระโดดกระโดดกระโดดที่จะตายแล้ว
ร้อย สวย
ตาย
มียาไหม
ถอยถอยมาถอยมาหลัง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  หลังมีคน
เยอะ ยังอยู่เนี่ย คนเดียวหรือสองคน
ผมหนึ่ง
บอดเป้า บอดเป้า
ผมสองตายหมด
บอดเป้าทำไมบอด
คนต่างหาก
เฮ้ยต้องหนีต้องหนีว่ะเราโดนยิงหนีหนีหนี
เฮ้ยทำไมมันหล่นลงมาโอ้รถระเบิดนี่เอง
ตกอ่ะรถระเบิด เฮ้ยยิงหมูป่ายิงหมูป่า
ยิงต่อมยิงอะไรอ่ะ
อยู่ตรงนี้คนมีคน
มีคนมีคนมีคน
จะได้ชาร์จไม่ใช่อะไร
คนเยอะด้วย
ใครมันยิงวะ
เพชรยิงใช่ป่ะโอเค
โอ้ยมันยิงมาไกลมากเลยอะ
ไหนวะ
มันยิงผมอยู่อะ
เฮ้ยกูไม่เอาละ
โอ้ยทำไมผมยิงมันหลายทีมันไม่เป็นไรวะ
มันอยู่ไหนวะ
เนี่ยในตรงเกาะมีคนนะ
เฮ้ย คนโดนจากตรงไหนวะ
ตรงเกาะมีคนตรง เกาะ
โน่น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 อยู่นี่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 ตอบเข้าบ้านเข้าบ้าน
เรียกว่าอะไรวะ
ถังมา
เราทำไม ไปเลย
ตายพัง รถถังมา
ถังมันยิงมุมบนไม่ได้ ไอ้เชี่ยโอ้โหมัน แตกแล้วแตกแล้วถังแตกแล้วแตกแล้วถังแตกแล้ว
คุณใช้ลูกโป่ง
สวย โอ้ย
โดนเลยใครวะเนี่ย
มัน jetpack มัน jetpack
โอ้
ตัวเดียวพี่ฟ้าสู้ๆ
เหลือคนสุดท้ายพี่
ตัวเดียว
โอ้ย
เอ้าโดนแล้วยังแข็ง
เอาชนะโว้ย
ไปแล้ว